สวัสดีค่ะ student วันนี้นะคะ teacher จะมาสอนการใช้งานนะคะ ในการทำแบบทดสอบนะคะที่ teacher มีการส่งเข้าไปให้ในไลน์กลุ่มนะคะ โดยให้ student นะคะกดเข้ามานะคะ ผ่านทางลิงก์ที่แปะอยู่ในไลน์นั่นเองนะคะ เราจะไม่สามารถทำแบบฝึกหัดได้นะคะ ถ้าเราเปิดใช้งานผ่านทางไลน์นะคะ เราต้องเลือกเปิดโดยแอปอื่นนะคะ เป็นการเปิดผ่านทางเบราว์เซอร์ Google นั่นเองนะคะ หลังจากที่เปิดด้วยแอปอื่นแล้วกดลิงก์เข้ามานะคะ เขาก็จะมีให้เราป้อนรหัสผ่านในการเข้าร่วมนะคะ รหัสผ่านนะคะก็จะเป็น สาม แปด สอง แปด หนึ่ง สี่ ศูนย์ เก้า นะคะ รหัสนี้จะใช้เหมือนกันทั้งหมดในเกรด หก นะคะ ทีนี้ก็กดลงทะเบียนนะคะ หลังจากที่กดลงทะเบียนเขาก็จะให้ใช้อีเมล หนึ่ง อีเมลในการเข้าใช้งานนะคะ หลังจากที่เรากดเข้าใช้งานผ่านตัวอีเมลแล้วนะคะ ก็จะรอเขาทำการโหลดแล้วก็จะมาเจอให้ตั้งค่าชื่อนะคะ ให้ตั้งค่าชื่อเป็นชื่อจริงของเรานามสกุลจริงเลขที่ของเรานะคะ แล้วก็กดเริ่มนะคะ หลังจากที่เรากดเริ่มนะคะ ก็รอสักครู่นะคะ ก็จะขึ้นแบบฝึกหัดข้อที่หนึ่งขึ้นมา number one นะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ และแล้วเราก็อ่านโจทย์หลังจากนั้นก็กดตอบคำถามนะคะ พอหลังจากที่เราตอบคำถามแบบฝึกหัดข้อที่หนึ่งเสร็จแล้วนะคะ ก็กดถัดไปนะคะ ก็จะขึ้นแบบฝึกหัดข้อที่สอง ข้อที่สาม ข้อที่สี่ ข้อที่ห้านะคะ เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็กดส่งคำตอบนะคะ หลังจากที่เราทำแบบฝึกหัดหมดทุกข้อแล้วนะคะ หลังจากที่เรากดส่งคำตอบแล้วนะคะ เขาก็จะมีสกอร์คะแนนโชว์ให้เราดูนะคะว่าเราได้คะแนนทั้งหมดกี่คะแนน เราได้คะแนนเท่าไหร่ เราทำถูกกี่ข้อ ทำผิดกี่ข้อนะคะ ก็จะมีให้เราดู อันนี้ดูจากการตอบคำถามนะคะอ่าห้ามลอกคำตอบของ teacher มาตอบนะ teacher เป็นการตอบเพื่อตอบให้รู้ว่าอันเนี้ยคือคำตอบข้อที่หนึ่ง ข้อที่สอง ข้อที่สาม ทำแบบนี้ตอบแบบนี้นั่นเองนะคะ แต่อาจจะเป็นคำตอบที่ถูกต้องหรือไม่ถูกต้องก็ได้นะคะอ่ะทีนี้ให้นักเรียนนะคะ ดูวิธีการใช้งานแล้วลองไปใช้งานดูนะคะ ถ้าใครใช้งานไม่ได้นะคะ ติดปัญหาตรงไหนนะคะ สามารถแชทหา teacher ส่วนตัวได้นะคะ หรือว่าจะแชทสอบถามในไลน์กลุ่มของเราก็ได้นะคะอ่ะอันนี้ตัวอย่างถึงข้อที่สี่แล้วนะคะ อ่ะ อันนี้ก็มาถึงข้อที่ ห้า ข้อสุดท้ายแล้วนะคะ ก็ตอบคำถาม ตอบคำถามเสร็จแล้วเขาก็จะขึ้นหมดเวลานะคะ เสร็จแล้วเขาก็จะสรุปว่าเราทำได้ทั้งหมดกี่คะแนนนะคะ คะแนนเต็มเท่าไหร่ได้เท่าไหร่นะคะ หลังจากนั้น student ก็แคปหน้าจอตรงนี้ออกมานะคะ แล้วก็มาส่งให้ teacher นะคะในไลน์กลุ่ม อันนี้ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับคลิปแนะนำการใช้งานแบบทดสอบนะคะ สวัสดีค่ะ